สวัสดีครับป้อแม่ปี้น้อง วันนี้น้าเริงแชนแนล จะมาจวนกิ๋นแก๋งอ่อมจิ๊นครับ แล้วก็มีแคบหมู นี่ผัก นี่พริก แล้วก็มีข้าวนึ่ง 10 บาท 10 บาท วันนี้จะกิ๋นเวยๆ นะครับ ตอนนี้เกือบ 11 โมงแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยเนาะ ในระหว่างนี้ท่านจะได้รับฟังบรรยากาศของร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ เสียงธรรมชาติ เรียกถึงเบยๆ ลูกค้าเริ่มเข้าแล้วครับ แคบหมู คลุกใส่ปากเนาะ สุดท้าย ครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทำงานต่อ ครับ ขอบคุณครับ